สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะ เป็น Toyota Altis ทั้ง สอง คันนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ว่าอยากได้รุ่นไหนหาสเปคไหนอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ Altis เป็นเครื่องที่ทนมากๆเลยนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอิญแล้วก็จะได้รับข่าวสารนะคะ หรือว่าการออกรถนะคะ ก่อนใครเลย มากันที่คันแรกนะคะ คันด้านซ้ายมือนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Altis สีดำนะคะ หนึ่งจุดแปด ESPORT นะคะ คันด้านขวาเป็น หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G ข้อเปรียบเทียบของสองคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคนละโฉมกันแล้วนะคะ คนละโฉมกันไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูออปชันนะคะ ความแตกต่างของตัวรถกันเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบแล้วก็การตัดสินใจของลูกค้าได้เลยนะคะ เรามาที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด ESPORT นะคะ ปี สิบสี่จุดสิบห้า ตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น โลอ่าไม่ใช่นะ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ อ่าคันนี้ทะเบียนรถนะคะ สี่กไก่ทอถุง หกแปดสี่แปด นะคะ ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมคันนี้กันก่อนเลยอืม สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมตัวรถที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ นี่มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ โครเมียมหนึ่งเส้น คาดด้วยด้านล่างนะคะ ที่ออกเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ นี่กันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีดำมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่มีช่องใส่ในส่วนตัวไฟตัดหมอกด้วยเผื่อลูกค้าอยากจะไปติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถคันนี้ก็ถือว่าสวยเดิม body เดิมโครงสร้างเดิมๆเลย ใครที่กำลังมองหาออติสอยู่นะคะ แนะนำเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ได้เป็นแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางคันนี้ได้เป็นยางของมิชลินด้วยอ่าถัดมาเลยสเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ด้านข้างของตัวรถนะคะ Dual วี วี ที ไอ นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าไม่ได้ถอดไปทำสีมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูนะคะ ด้านบนตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ราดยาวนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย นี่โลโก้ Toyota นะคะ เห็นได้ชัดเลย อ่ะถัดมานะคะ ที่จับประตูรถนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาเงาแบบนี้เช่นเดียวกัน กระจกเดิมนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าโครงสร้างเขาเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบริษัทคัดรถเกรด A ให้กับลูกค้าด้วยเลยนะ อ่า เรามาดูนะคะ แม็กเส้นที่สองกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของมิชลินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแม็ก two-tone หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแม็กที่สวยกิ๊บจริง อ่ะ เรามาดูนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวรถนะ ถือว่า ไฟท้ายของคันนี้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ อี เอส Sport นะคะ อยู่ครบนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ชุดแต่งบอกเลยว่าครบจบรอบคันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้มี Sensor ด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าทั้ง สอง จุดนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็ติดตั้งมาให้แล้วด้วย นี่โครเมียมนะคะ คาดยาวเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะนี่ กระจกเดิมๆมีในส่วนของตัวไล่ฝ้านะคะ ก็ติดตั้งให้กับลูกค้ามาเป็นที่เรียบร้อยเลย ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็มีโลโก้ Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะ ไม่มีจุดไหนนะคะที่หายไปเลย อ่า พื้นที่โครเมียมด้านหลังนะคะ ก็จะเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเปิดประตูของด้านหลังนะคะ จะเปิดได้แค่ภายในกับรีโมทเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นตัวโฉมนะคะ ของตัวเดิมอยู่ อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวรถนะคะ ยางเส้นที่สี่กันบ้างอ่าไม่ใช่นะสามอ่ะเส้นที่สามนะคะ ตัวยางนะคะเป็นยางมิชลินนะคะ มาพร้อมแม็กนะคะ ที่สวยมากบอกเลยว่าตัวแม็กนี่คือแบบกิฟมากๆเลย เรามาดูถัดมากันบ้างนี่ โตโยต้าอยู่ครบทุกจุดมีคิ้วติดมาให้แล้วด้วย นี่โตโยต้านะคะ รอบคันนะคะ กระจกเดิมหมดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ นี่เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวบอดี้เดิมเลย ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ คาดว่าต้องเก็บงานแล้วก็แก้งานให้กับลูกค้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ให้มันกิฟกว่านี้ วิทยุนะคะ เชื่อมต่อในส่วนของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ ตัวแอร์ปรับเป็นออโต้ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวเบาะของคันนี้เป็นเบาะปรับมือนะคะ เบาะทรงสปอร์ตเลยนะคะ เบาะหนังปรับมือ อ่ะ คันนี้นะ เดินด้ายตะเข็บสีดำแบบนี้เลย นี่ ถือว่าครบเครื่องครบจบมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่อง เราจะไปดูคันถัดไปก่อน อ่ะ ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะ นี่ ออโต้นะคะ กระจกคนขับ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของคันถัดมากันบ้างดีกว่านะคะ เป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Altis นะคะ โฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นตัว Minor Change นะ ปี สิบหก Minor Change ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไม่ใช่นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวพามาชมตัวรถกันเลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมสองเส้น มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง ทะเบียนรถนะคะ ห้ากไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามห้า เป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะคะ มาพร้อมกันชนหน้านะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย พามาชมด้านข้างตัวรถกันบ้าง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตนะคะ ห้า รูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวยางคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ กระจกเดิมๆนะคะ บอดี้เดิมเลย ใครที่อยากได้รถบอดี้เดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เรียบๆนะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ แม็กเส้นที่สองก็ถือว่าสวยๆเดิมๆ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นโฉมเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ถือว่าคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ที่แตกต่างกันตรงที่โครเมียมนะคะ เขาจะอยู่ในกรอบไฟนะคะ คือด้านบน แต่ว่าตัวเนี้ยด้านล่างเขาจะเป็นสีแดงนะคะ คันที่แล้วด้านบนและด้านล่างเขาจะเป็นสีแดงนะ นี่เปรียบเทียบกันนะคะ ไฟท้ายคือเปลี่ยนแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของบอดี้ด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ คาดโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้โลโก้ Toyota อยู่ครบนะคะ แล้วก็ Corolla Altis นะคะ อยู่ครบ หนึ่งจุดหก ตัว G อยู่ครบเลย สำหรับตัวรถคันนี้สามารถเปิดด้านหลังได้เลยนะ นี่พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ สามใบถึงสี่ใบใหญ่ๆเลย มีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนถือว่ากริบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถของคันนี้ อ่ะ เราไปดูในส่วนของบอดี้นะคะ ภายในของคันนี้กันบ้าง ด้านหลังตัวรถนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในคันนี้เป็นสีเบจนะ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตนะคะ ด้านหลังของตัวรถติดตั้งมาให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยไม่ได้แต่งเติมไม่ได้แต่งเติมมาเพิ่มนะ นี่ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังเรียบร้อยนะคะ ตัว Engine-Start มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับออโต้เลย ได้ในส่วนของจอนะคะ เป็นจอ ซี ดี นะคะ หรือว่าลูกค้าจะใส่ในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยู เอส บี ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ข้อแตกต่างนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ เพราะว่าขนาดเครื่องยนต์สองคันนี้นะคะ ไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัว ห้องเครื่องยนต์นะคะ ให้กับลูกค้าได้ชมกันเลย พาลูกค้านะคะ เข้ามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันแรกเลยนะคะ ก็คือคันสีดำคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว Dual วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ คือ พันแปดร้อย นะ เครื่องเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมกับบอดี้โครงสร้างด้านในของตัวรถนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจด้วยเลย นี่ตัวคานนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ อ่า หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ ที่แก้มด้านซ้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดนะ มาพร้อมตัวน็อตนะคะ ที่เป็นน็อตฝากระโปรงรถนะคะ อันนี้ก็คือสลักว่า Toyota นะคะ อยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นรถที่บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ คันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองว่าใหม่กริบแน่นอน นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย ตัวแบตของคันนี้เป็นแบตของ Panasonic นะ นี่ ถือว่าบอดี้ห้องเครื่องของคันนี้ไม่มีน้ำมันรั่ว น้ำมันไหล น้ำมันซึมนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดอยู่นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะสำหรับตัวรถคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ เครื่อง พันหกร้อย นะ นี่เครื่องเขาก็จะเล็กลงมานะคะ มาพร้อมโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ บอดี้ของตัวรถเป็นบอดี้เดิมๆเลย มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะคะ ที่เป็นแบตแบบแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับนะคะ ต้องบอกก่อนว่านี้อาจจะมีรอยไขอยู่ประมาณหนึ่งครั้งนะคะ คาดว่าน่าจะเอาไปทำในส่วนของตัวสีของสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงรถนะ นี่ แก้มด้านขวานะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจนะคะ ว่าตัวรถเป็นบอดี้เดิมๆเลย อ่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตขยับนะคะ แต่ว่าโลโก้ของ Toyota สลักอยู่แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จากโรงงานอยู่นะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเปรียบเทียบและก็รีวิวของสองคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่อง หนึ่งจุดแปด ถูกใจลูกค้านะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ประหยัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งจุดหก นะคะ ที่ถือว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ขนาดเครื่องยนต์สมรรถนะในการใช้งานนะคะ การวิ่งนะคะ ก็ถือว่าน้ำมันต่างกันไม่เยอะนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าลูกค้าชอบโฉมไหนกันบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ ว่าชอบโฉมไหนอยู่นะคะ หรือว่าหาสเปคไหนอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาหาเอิญได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะสนใจที่จะออกรถนะคะ สามารถติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ